องค์นี้เป็นแหวกม่านนะคะ ได้มาสภาพแบบนี้เลยเดิมๆเลยค่ะ มีขี้ยุงมีผงต่างๆ แบบธรรมชาติไม่ได้มีการเช็ดขัดล้างอย่างใดนะคะ ไม่เอาแปรงไปปัดนะคะ ก็คือได้สภาพไหนก็อยู่คงสภาพแบบนั้น เป็นแหวกม่านพิมพ์สมาธินะคะ หายากนะคะแบบนี้ แหวกม่านพลิกชีวิตนะคะ ท่านใดที่มีไว้ครอบครองนะคะ ชีวิตจะพลิกนะคะ จากร้ายกลายเป็นดี จาก ร่ำรวยอยู่แล้วก็จะร่ำรวยมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ ที่เขาพูดกันมานะคะ จากคนยากจนก็กลับกลายเป็นคนมั่งมีเป็นเศรษฐีนะคะ ลองไปอ่านดูของแหวกม่านนะคะ หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจปลุกเสก ในวันที่มีลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปหานะคะ คนจนหลวงพ่อก็ให้แหวกม่านไปชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ ท่านได้ทดลองกับคนที่ยากจนมาหลายต่อหลายหลังคาเรือนนะคะ ก็ได้เปลี่ยนชีวิตไปหลายๆท่านนะคะ ด้วยแหวกม่านพลิกชีวิตของหลวงพ่อกวย นุ่นเองก็เคยครั้งแรกก็พลิกชีวิตเหมือนกันในครั้งแรกที่มีแหวกม่านได้ครอบครองนะคะ ก็ทำให้มีมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะคะ เริ่มต้นก็แหวกม่านก็ได้เป็น
อกใหญ่เลยนะ
อกใหญ่เลยนะคะ ที่ทำให้พลิกชีวิตได้นะคะ แล้วก็ทำให้ได้เกิดการเรียนรู้ต่างๆของพระเครื่องและพุทธคุณนะคะ ส่วนองค์นี้เป็น มารวิชัยนะคะ มารวิชัยข้างเม็ด โอ้โห เนื้อเขียวก้นครกอย่างนี้นะคะ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะ
เข้มเลยนะ
ส่วนองค์นี้จะออกชมพู องค์นี้เนื้อเขียวนะคะ เนื้อเขียวเป็นเนื้อที่หายากค่ะ หายากคมเข้ม คมเข้มมาก มีหลายต่อหลายท่านที่ชอบพิมพ์นี้นะคะ มารวิชัยข้างเม็ด ราคาก็หลักแสนนะคะ ท่านใดมีนุ่นก็รับเช่านะคะ ไม่หลอกซื้อแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้ซื้อ 300 500 แบบนั้นนะคะ
ก็มีเหมือนคุณนุ่นนะ
<laughs> น่าสงสารนะ นุ่นก็ให้เงินชาวบ้านไปกันคนละหลายๆแสนแล้วนะคะ ให้ไปแบบ ใช้หนี้ธกส.บ้างอะไรบ้างที่นาบ้างนะคะ
ธกส เงินกู้
เงินกู้บ้าง รถจะโดนยึดบ้าง เอาก็ช่วยมาหลายคนด้วยคุณพระช่วยนี่แหละค่ะ ไม่ใช่นุ่นไปช่วยอย่างเดียว ถ้ามีพระเครื่องแบบนี้ก็ถือว่าคุณพระช่วยเลยนะคะ พระหลวงพ่อกวยช่วยได้ในวันที่
เราลำบาก
เราลำบากนะคะ เรามีปัญหาการเงินไม่คล่อง หากท่านใดมีพระเครื่อง หรือต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยน ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้นะคะ